เราก็งงเลย
มีที่นี่ อำเภอบ้านโป่งแล้วก็มีที่ตำบลเขาขลุงนี่แหละ ผู้ว่าเขาจะมาดูเลยผู้ว่าเขาโอ้โห
อื
อืม
ม
ไปไงไปไงผู้ว่าการจังหวัดอ่ะ
ใช่
คนคนปัจจุบันเนี้ยนะ
อ่า
เป็นไปได้ยังไง
เข้ามา
ท่านชัยวัฒน์อะนะชัยวัฒน์
ใช่
นี่แหละนี่แหละผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนี่แหละ
เอ่อ ชื่นโกสุมอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่เขาก็มาดูก็มี
ชื่อแฟนอย่าชื่อเทวิกานะ
นายอำเภอยังงง
ไม่ใช่ไม่เทวิกานั่นอีกคนหนึ่ง
นายอำเภอก็ยังงงว่าเอ๊ะโอ้โห
อืมทำได้ไงเนาะบ้านโป่ง
สวัสดีเพื่อนๆคุณก้อง
เนี่ย บ้านโป่งและตำบลเขาขลุงนี่แหละ
วันนี้
ตำบลเขาขลุงอะเหรอ
อยู่ที่สวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียน อ่า สวัสดี ใครเนี่ย น้องไม้สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู ใครจะเชื่อฮะว่านี่ถ้าผมไม่เห็นกระตาว่าที่นี่คือสวนทุเรียนตำบลเขาขลุง
อำเภอบ้านโป่ง
นะครับอำเภอบ้านโป่ง นะฮะปีนี้ทุเรียนที่นี่ออกสู่ตลาดท้องตลาดประมาณสองตันนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอำเภอบ้านโป่งของเราจะปลูกทุเรียนได้ แล้วก็เป็นทุเรียนที่ต้นเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะนี่ก็มา
มีเงาะด้วยนะ
มากับ ผู้นำทางแล้วก็พี่แอดแล้วก็พี่เชียนนะครับ มาดูสวนทุเรียนที่ เขาขลุง เหลือเชื่อมากฮะจริงๆแล้ว ใครจะเชื่อว่าบ้านโป่งเราที่ตำบลเขาขลุงเนี่ยครับ จะมีต้นทุเรียน เนี่ยฮะ
ใหม่เขาก็ก็กระท้อน
เป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะเป็นเป็นต้นทุเรียนที่ปลูกที่
ท้อนบอก
ตำบลเขาขลุงของเราอำเภอบ้านโป่ง เนื้อที่ตรงนี้ก็คือแปดไร่มีเงาะมีมีทุเรียนมีมังคุด
เออเออ
แล้วก็ฝั่งนู้น แปดไร่ปลูกลิ้นจี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ถ่ายทอดสดๆกันเลยว่าเออ บ้านโป่งมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เงาะ
นะฮะ ก็เมื่อสองสามวันก็มี มีที่ตรงตำบลคุ้มพยอมที่ว่าเปิดเป็นสวนลองกองให้เข้าชมหนึ่งวันใช่ไหมฮะ
ข้างเป็นหมาก ข้างเตย
แต่ที่นี่
โอ้ทุกอย่าง
คุณป้าเจ้าของสวนใจดีนะฮะเขาบอกเดินชมได้เลยผมก็เลยมาดูให้เห็นกับตาว่า
น้อม บอกที่มีคุณลุงนำทางให้ด้วยเนี่ย
มันจริงไหม นะฮะแล้วก็มี
คุณลุงชื่ออะไรสุรินทร์ครับ
คุณลุงสุรินทร์นะฮะที่เป็นเพื่อนบ้านของคุณป้าที่นี่นำทางให้เราเข้ามาดูที่สวนแห่งนี้นะครับ
สุรินทร์คำพา ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากว่าตำบล
เขาขลุง
เขาขลุง บางคนคิดว่าไอ
ก็มองหาดูได้ยากอ่ะ
หาดูได้ยากใช่ฮะตำบลอำเภอบ้านโป่งเรามีสวนทุเรียนขนาดสิบหกไร่
สิบหกไร่อ่ะ
ตอนนี้มีสวนทุเรียนสิบหกไร่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นสวนทุเรียนต้นสองต้นไม่ใช่
ตัวนี้ที่
เนี่ยฮะลองมองไปครับเป็นแนวไปทางด้านนู้นเลย สิบหกไร่แล้วก็มีลิ้นจี่ผสมผสานด้วย
เดี๋ยวจะมีสลัดทางนู้นเดี๋ยวจะมีส้ม
นะครับ มีมังคุด
เดี๋ยวจะมีส้มเดี๋ยวเดินเดินไปดูนู้น
มีส้มด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู
มีส้ม
นะถ้าใครติดตามก็มา
ไปดูเลยไปดูเลย
มาเข้าชมได้เลยสวนที่นี่เจ้าของเขาตามสบาย
สอนดูงานได้
ใช่ฮะสำหรับโรงเรียนที่จะพาน้องๆมาทัศนศึกษาผมเห็นด้วยเลย
อ่าได้เลยนี่ตรงนี้ได้เลยเขา
นะฮะติดต่อกันได้เลย
ติดต่อมาแล้วเขาก็จะบรินั่นให้ดู
นี่นะฮะก็เป็นสวนเนื้อที่ทั้งหมดสิบหกไร่ เจ้าของเป็นเป็นเป็น คนบางแค มาซื้อตั้งแต่นี่จิ้งกือเต็มเลย
ไม่ใช้ใช้ลูกน้องแค่คนเดียว
ฮะมีลูกน้องคนเดียวในการดูแลสวนทั้งหมด
แล้วทำเองด้วย
อ่าแล้วเจ้าของก็ลงมือเองนะฮะรอบๆก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนา
มีทุ่งนามีไร่อ้อย
เฉพาะสวนอ่า อยู่ที่ไหน อยู่ที่ตำบลเขาขลุงนะครับวิ่งผ่านมาทาง
อำเภอบ้านโป่งอ่ะ
อยู่อำเภอบ้านโป่ง เป็นคงเนี่ยถ้าผมไม่ถ่ายทอดสดคงไม่มีใครรู้แน่นอนว่า ว่าที่อำเภอบ้านโป่งของเรามีสวนทุเรียน เป็นสิบปีแล้วนะฮะต้นเป็นสิบปีแล้วก็ เขาบอกว่าปี
ทำไมยกไข่ได้
ปีนี้ออก จากสวนนี้ประมาณสองตัน
สองจานตัด
นะฮะตัดไปประมาณ สองพัน กิโลแต่เขาบอกว่าถ้ากระรอกไม่กวนกระรอกเยอะแถวบ้านเราเนี่ย กระรอกไม่กวนก็จะได้ผลผลิตที่มากกว่านี้
มากกว่านี้แล้วอร่อยด้วยนะ
ก็มีผสมผสานระหว่างทุเรียน กระท้อน แล้วทางคุณลุงที่นำทางเรานะฮะคุณลุง คุณลุงสุรินทร์นะฮะ
ครับผม
เขาบอกว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยจะต้องปลูกต้นทองหลาง
ทองหลางมีทองหลางด้วยมีทองหลางเป็นเป็นหลักเกณฑ์ของ
อ่า
คือว่า
ของธรรมชาติ
ของธรรมชาติของทุเรียนกับทองหลางเขาจะควบคู่กันไปถ้าทุเรียนโตแล้ว
อ๋อ ครับ
พอโตปุ๊บก็ตัดทองหลางออกได้ คือว่าก็
อ๋อ
ไปนั่นใหม่ทีหนึ่ง
อันนี้ชื่อสวนป้านงมีคนรู้จักแล้ว
ป้านงรวยรวยดี
อ่า
นี่แหละ
แสดงแสดงว่าอ่าเนี่ย ผู้ท่านผู้หมวดท่านผู้กองชาญนะฮะกูดี แสดงว่าเคยมาที่สวนแห่งนี้แล้วนะครับเขารู้ว่าชื่อ ชื่อป้านง
นั่นเลย ป้านงแล้วถ้าจริงๆถ้าผู้ชายก็นาเรนรวยดี
ครับ อ่านเรน
นาเรน
ท่านนเรนรวยดีนะครับ นี่ผมก็มาถ่ายทอดสดให้ผมพอดีครัวพอเพียงหยุด ไม่รู้จะไปไหน
ข้ามข้ามรอบนี้เลยข้ามเข้าไปรอบ
โอ้ยกว้างไปยันนู่นเลยนะ
อ่ามีมีมี
แล้วนี่น้ำมันไหลไปไหนครับ
น้ำมันไหลลงคลองน้ำเสียออกให้ธรรมชาติตรงนู้น แล้วออกจากคลองใหญ่มานี่
นี่ฮะพา
เนี่ยว่าคลองหลางใหญ่ปุ๊บเขาจะตัดออกมา
เพื่อนๆทุกคนติดตามกันมาเลยว่าอำเภอบ้านโป่งเรามีสวนทุเรียนด้วยเหรอ นะครับสวัสดีคุณแม่
มีมะยงชิดมะเฟือง
คุณแม่น้องกี้นะครับ วันนี้คุณพ่อน้องบีบีก็
มะเหมี่ยว ครบชุด ที่เคยมีเลย
พามาเที่ยวที่สวนทุเรียน ที่อำเภอบ้านโป่งที่ตำบลเขาขลุง
มะเฟืองเก็บกินได้นะครับผม
นะฮะ มีมีมะเฟืองมีอะไรเต็มไปหมดนี่เป็นสวนอะไรครับคุณลุง
นี่พวกส้มโอแล้วก็ส้มเขียวหวาน
อ่า
มันจะมีอยู่ข้างในมันก็ปะปนกันไป
นี่คุณลุงสุรินทร์นะฮะเป็นคนนำทางเรามาแล้วก็ คุณลุงบอกว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยที่จะให้ได้ผลต้องปลูกต้นทองหลางควบคู่กันไปเพราะใบของต้นทองหลางเวลามันร่วง แล้วมันตกลงมาที่โคนทุเรียนมันจะ ผมไม่รู้นะมันจะช่วยนี่ก็คือต้นมังคุด
นี่มะเหมี่ยว
อ๋อมะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว
ผมนี่ไม่รู้นะฮะมันคล้ายๆมังคุดก็คิดว่ามังคุดนะครับ
มะเหมี่ยวมะเหมี่ยว
หูแต่ทุเรียนเยอะมากเลยนะฮะ
ทุเรียนนี้ผสมผสานกันมาแต่ช่วงนี้มานี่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 
เราข้ามไปชมได้ไหม
เราต้องไปล็อกเดี๋ยวไปล็อกนู้น
อ่าล็อกโน้นมีทุเรียนอ่าเดี๋ยวเราเดินไปอันนี้
แล้ว
อันนี้คือมะเฟือง
คือว่ามาสวนมาสวนส้มไง
อันนี้คือมะเฟืองนะฮะสลับซับซ้อนกันไป
นี่มาสวนส้ม มาสวนส้มสวนส้ม
อันนี้สวนส้มอะไรส้มโอ
ส้มโอส้ม
โอ้ยพันธุ์ดีด้วย นี่นะฮะก็เป็น เป็นสวนทุเรียนแล้วปลูกผสมผสาน
โอเขียวหวาน
ในส้มเขียวหวาน
อันนี้คือหวานนั้น
อ๋อมีส้มเขียวหวานด้วยนะครับ
นี่มีมีมันปะปนกันอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อนี่เขาปลูกทุเรียนแซมใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยมันมีทุเรียน
ไอ้นี้ไอ้นี้เดี๋ยวส้มโอเพราะนั้นปุ๊บเดี๋ยว
ส้มโอตัดทิ้ง
ตัดทิ้งก็ทุเรียนจะขึ้น
อ๋อทุเรียนจะขึ้นแทนนะฮะจริงๆแล้วคือจุดประสงค์หลักของที่นี่
อืมครับผม คือว่าเอาร่ม
เอาร่มก่อนเพื่อต้องการให้ทุเรียนมันได้เจริญเติบโต
อ่าคือว่าทุเรียนคือว่าเขาแสงแดดมากไม่ได้
ไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าเขาโตแล้วเขาจะอยู่ได้ใช่ไหมเพราะมันจะบังตัวกันเอง
ไม่ได้ ดูได้ บางตัวกันเองได้แต่นี้ตอนนี้เขาเขาจะเริ่มออกไปใหม่คือว่าเดี๋ยวส้มนี้ก็จะสลาย
อ๋อครับผม อืม
จะสลายไป เพราะว่าเขาต้องการร่มเงา
ครับตอนนี้เราก็
ช่วงอาศัยที่ว่า
ใช่เราก็พา
มันต้องการแบบนั้น
พาทุกคนมาดูว่าที่อำเภอบ้านโป่ง มีสวนทุเรียน มีสวนส้ม
ต่อไปจะเป็นสวนใหญ่เลยจะจัดใหญ่แล้วมามองดูจะจัดใหญ่เลยเพราะว่า
นะฮะ ใช่
กำลังนั่นอยู่
นี่เขากำลังดูแต่ทำไมกิ้งกือเยอะผมสงสัย
ก็เขากินลูกมะเฟืองมั่งอะไรบ้างเนี่ยคือว่าดินมันอุดมสมบูรณ์
อ๋อเป็นเพราะว่าที่นี่
มันอุดมสมบูรณ์ไงคือว่ามันไม่มีคือว่า
ระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์
คือว่าสารพิษ
ผมข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมเนี่ย ผมจะไปดูต้นทุเรียนเยอะๆอ่าเดี๋ยวเราไปดู
ไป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 ตรงนู้นก็มีไม่ต้องหรอกไม่ต้องมีคัน
ทุเรียนเยอะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ นี่เราแอบไปดูส้มได้ไหม
ถ้าเข้าไปได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมไปแอบดูส้มก่อน
เข้าไปเลยเข้าไปได้เลยดูได้เลยที่หมด
เนื้อที่ทั้งหมดสิบหกไร่นะครับก็มีทั้ง สวนส้มสวนทุเรียนเนี่ยกระรอกกระรอกเจาะ
เมื่อก่อนนี่แปดไร่
ใช่ไหมครับ สวัสดีนะครับ คุณยายชินสวัสดีคุณ สุภวัฒน์นะครับผมกำลังอยู่ที่สวนทุเรียนที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง นะฮะผมสงสัยมานานว่าบ้านโป่งเราเนี่ยปลูกทุเรียนได้ไหมปลูกเงาะได้ไหม
ดูส้มไหมดูไหม
นะครับแล้วก็
กระลอกเยอะไง
ที่นี่ผลผลิตก็ส่วนใหญ่จะโดนกระรอกนะฮะแทะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมรอยกระรอกเจาะ
ว่า ตัวละร้อยอ่ะถ้าถ้าใครดักได้
ดักได้
ดักได้ยิงได้เอามารับเงินไปเลยเอากระรอกมารับเงินไปตัวละ
อืม ที่นี่อุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นในน้ำมีปลา นะครับ เจ้าของสวนก็อยู่ทางด้านโน้นนะฮะคุณป้านง นะฮะ ป้าก็
เราก็ทางนี้แล้วครับผม
เดี๋ยวเราเดินออกไปทางนี้นะฮะพาเพื่อนๆทุกคน
เดี๋ยวเข้าล็อกนู้น ได้หมดทุกอย่าง
มา
สิ่งไหนเป็น
ชมสวนทุเรียนที่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่งนะครับเนื้อที่ทั้งหมด สิบหกไร่ ไม่ใช่เป็นไร่ทุเรียนเล็กๆไม่ใช่เลยตอนแรก
เตียนไม่ได้นะไล่นะ
ผมก็คิดว่า
สวนมันจะเตียนเลยนะ
ว่ามันเป็นอะไรที่
ถือว่าเตียนได้แล้ว
เป็นสวนเล็กๆนะครับ
ถ้าฝนตกก็ต้องเข้ามา
มีทุเรียนน้อยต้นแต่จริงๆแล้ว
เพราะมันเดิน
มีทุเรียนเป็น
เท้า
เป็นจะว่าเป็นหลายร้อยต้นเป็นพันก็ได้นะฮะ
นะโตก็ต้อง
เป็นเป็นพันต้นแน่นอนนะครับ
สิบหกไร่ครับ
ที่อำเภอบ้านโป่งเรานี้เลย
สิบหกไร่ เออนี่ตัดขายทุกวัน
คุณผอมแล้วจะเป็นพ่อ
ขายทุกวัน จำดอกไม้แล้วนี่ก็คือว่าเขาเขาก็เดี๋ยวเขาจะมารับแล้วเขาเขาจะมาตัดเองด้วย
ใช้คนเยอะไหมครับ
เดี๋ยวตัดเตยอะไรนะตัดเตยเขามีที่นัดให้คนเดียว
อ๋อไอไอใบนี้ที่ไปทำพวงหรีด
ไง
เออผมก็ว่า
เดี๋ยวร้านพวงหรีดไม่มาตัดเอง
นี่
ทำดอกไม้
เขาจะตัดด้วยกันเขาจะตัดกับป้านง
อ๋อ
ช่วยกันตัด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 
ร้านพวงหรีดเขาซื้อยังไงไหมครับพวกนี้
เขา ยอดละเท่าไหร่มันคือว่า สี่สิบตังค์ห้าสิบตังค์อะไรไม่รู้ว่ามันมีแต่ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะสมมติว่าเตยจะใหญ่เตย
อืม
เตยก็เป็นร้อยเหมือนกันร้อยเท่าไหร่เท่าไหร่
จะเล็ก นั่นแหละก็เคยเป็นร้อยเคยเป็นมัดมัดใหญ่ๆมัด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 ขนาดนี้มั้งอ่านั่นแหละแค่นั้นก็สามสิบสี่สิบบาทก็แล้วแต่เขาสั่งกี่ร้อยกี่ร้อย
สวัสดีครับคุณชำนาญคุณน้ำฝน อืม ตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นหน้าที่ทุเรียนหวายแล้วนะครับ
มันวายแล้วตอนนี้มันวาย
ฮะเพราะว่าเขาตัดออกสู่ท้องตลาดไปหมดแล้วแต่ทีนี้ว่าคือผมสงสัยอยู่นานแล้วว่าบ้านโป่งเราน่าจะมี น่าจะปลูกทุเรียนได้จริงๆแล้วก็ปลูกได้จริงๆนะฮะ
ก็มี ฤดูกาลหนึ่งที่ว่าเดี๋ยว
ใช่
ที่ช่วงนั้นเดี๋ยวต้องถามมันทีว่ามันเดือนพฤษภาเนี่ย
ที่ช่วงทุเรียนออกเยอะใช่ไหมฮะ เดี๋ยวถ้า
เลี้ยงไก่อ้าวไก่
เดี๋ยวปีหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูสวนทุเรียนของตำบล
อันนี้บ่อปลา
เขาขลุงอำเภอบ้านโป่ง
นี่นี่บ่อปลา
บ่อปลาได้เคยลากมั้งไหม
บ่อปลาธรรมชาติเลยคือว่ามีมีสวนก็มีน้ำว่ากักเก็บน้ำไว้ เพราะว่าเผื่อว่าน้ำขาดแคลนก็จะได้เอาน้ำตัวนี้เข้ามา
อ๋อเอาไว้ใช้ยามแล้ง เสริมเข้าไป
ใจทำร่องครับผม
ครับ
นี่ก็
อืมนี่ผมเดินวนรอบสวนเลยอันนี้ที่ว่าแปดไร่ซื้อเพิ่ม
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยเนี่ย
ไร่
สิบหกไร่
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ซื้อทีหลัง
อ๋อครับ
อันนี้มันเป็นหรือว่าหลักภู อันนี้หลักภู หลักภูถ้าสวนมา
วันนี้เพื่อนๆอาจจะ
สวนมาจากบางแค
ไม่ได้เห็นความอลังการของลูกทุเรียนนะครับเพราะว่ามันเป็น เป็นช่วงที่ทุเรียนวายใช่แล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เข้าบ้านเข้า
อ่า
ใครเดินเข้าไปสวนทุเรียนต้องไปเข้าทางนี้
อ่าเดี๋ยวเราไปดู สวนทุเรียนนะครับว่ามันเยอะจริงๆแล้วอายุเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ ใครว่าบ้านโป่งไม่มีทุเรียนนะฮะไม่ต้องไปถึงจันทบุรี ที่นี่ปลูกได้ทั้งเงาะทุเรียน
เรารัก
เกาลักมังคุด ลำไย อันนี้มีต้นลำไยด้วยถ้าผมอันนี้
อันนี้
ไหนเกาลัก
เนี่ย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 ต้องกระลัก
อ้าว
นี่นี่ลิ้นจี่ นี่ลิ้นจี่
อันนี้ลิ้นจี่นะครับมีลิ้นจี่ด้วย
นี่นี่นี่ลิ้นจี่
อันนู้นต้นเกาลักใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับ ตามกันมาเพื่อนๆตามไปดูต้นทุเรียนที่มีเยอะเพราะว่า ลูกเขาเก็บไปหมดแล้วนะฮะ <coughs> ปีนี้ ลูกทุเรียนเก็บขายท้องตลาดไป ขายในเน็ตก็หมดแล้วฮะที่สวนสวนที่ตำบลเขาขลุงนี่
ไม่ทัน
ออกทุเรียนออกไม่ทันจริงนะฮะรสชาติดีแล้วก็
ใช่คนนี้รู้จักเลย
เออ เป็นทุเรียนพันหมอนทอง นะครับซะส่วนใหญ่
หมอนทองก็จะมี
ใช่มีหมอนทองด้วยแล้วก็ชะนีด้วย แต่จะเป็นหมอนทองเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ทุเรียนอายุต้นหนึ่งก็เป็นสิบสิบปีนะครับ นี่เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เดินรอบๆอ่ะ แล้วต่อไปต้องลงกระท้อนเนี่ยมันก็เก็บไม่ได้แล้ว
อันนี้ฮะทุเรียนฮะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ต้องตัดแต่งไงต้องตัดแต่งกระท้อนลง
อืม ครับผม
กระท้อนนะกระท้อนลูกใหญ่นะใช่
ไอ้ที่เราเราปลูกแซมเข้าไปเยอะๆงี้ไม่เป็นไรใช่ไหมต้น เพราะเดี๋ยวเรามันโตเราจะคัดไว้
ทุเรียนอ่ะคือว่าคือว่าเอาร่มเงาก่อนกว่ากว่าทุเรียนจะออกผลเก็บผลผลิตได้พวกนี้ก็เก็บผลผลิตก่อน
อ๋อ ครับ ครับ
อ่าเราก็เก็บผลผลิตก่อนได้พอเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บพอนั่นนั่นพอทุเรียนโตก็
อ๋อ ทุเรียนใหญ่ จะ
อาพวกนี้ออกไป
อ๋อเอาทุเรียนเป็นหลัก
อ่า เอาทุเรียนเป็นหลักก่อน
นะฮะคือ
นี่แหละ
ผมรู้แล้วว่าการปลูกทุเรียนน่ะ ให้มันได้ผลได้ไง
ไอ้ต้นทองหลางต้นใหญ่ต้องเก็บไว้ต้องเก็บไว้เพื่อว่าเป็นตัวมันเป็นธาตุอาหารของทุเรียน
ก็คือ ให้ทุกคน ปลูก หลายๆพัน สวยครับคุณป้านงครับ ขอบคุณมากๆเลยฮะที่ชมอันนี้ก็เป็นเจ้าของสวนนะครับ
นี่แหละก็ของ
คุณป้านง
ค่ะ
นะครับจริงๆเป็นคนบางแค
คนบางแคตลิ่งชัน
โอ้ คนตลิ่งชันคนกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แต่มาซื้อ อ่าตอนก่อนเป็นที่นาใช่ไหมครับ
เป็นที่นา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มาหรือว่า
เดี๋ยวไปคุย
เรามายกของ
คุยกับคุณป้านิดนึง
ไป ไป ไป
มีลูกน้องเยอะมากเลยฮะ
มันไม่ได้ต้องมี
ครับ
มา
มีแค่คน
เพราะว่าก็ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
มาเป็นเพื่อนเวลายามมาสวนเนี้ย
อ๋อลูกลูกน้องเนี่ยเหรอลูกน้องนี่ใช้ได้
อืม
ลูกน้องมีคนเดียวผู้หญิงนอกนั้นหมาทั้งนั้น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเขาจะกัดผมไหมเนี่ย
อากาศอะ
แล้วแล้วแล้วคุณป้าเรียนเรียนเกษตรมาหรือเปล่าครับ
ไม่เรียนเคยทำเกษตรมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อคือศึกษาว่าทุเรียนต้องปลูกยังไงอะไรยังไง
อืม อ่า
นี่เป็นอะไรแบบที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะฮะแล้วผม
แรกๆไม่เป็นเก็บทุเรียนยังอ่อนเลย
อืม
แล้วตอนนี้เราศึกษาดูก็พอได้
อ๋อครับ ครับ
อ่ะ
แล้วปีนี้เอ่อผลผลิตออกท้องตลาดเยอะไหมครับ
ตอนนี้ก็พอพอได้เพราะว่าต้นมันเริ่มเสียแล้วมารักษาหายไง
อ๋อไม่มีโรคด้วยเหรอ
มีโรคลง แล้วอาจารย์ตรงทิศเกษตรอะที่ออกวิทยุอะ
อืม ครับ
ฟังดูแล้วให้เขามาแก้
เห็นเขาบอกว่าผู้ว่าคนปัจจุบันก็มาเหรอฮะ
มามาหมดอะ
ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสม
อ่ะมีมา อำเภอจังหวัดตำบลมาหมด
โอ้เหรอก็เซอร์ไพรส์ผมเองยังเซอร์ไพรส์นะผมก็มาตามเพจ
อ๋อ
น่าจะเป็นของลูกสาวป้าที่ว่าไปลงตามเพจตามไลน์นะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วผมก็เลยเอ๊ะไอตำบลเขาขลุงเนี่ย
อ่า
ในภาพผมตั้งแต่โดยรวมของผมแล้วสมัยผมเด็กๆอ่ะเขาขลุงนี่คือทุ่งนาเลยนะครับ
ค่ะเป็นนาหมด แล้วเราก็มายกเป็นร่องเมื่อก่อนเราอยู่แถวบางแคไง
อ๋อ ครับ
เราทำเป็นร่องอย่างนี้
อ๋อครับผม
จริงๆแล้วต้องทำแบบทางจันทร์ใช่ไหมมันก็ลดขึ้นไป คานขึ้นไปร่องนี้มันไม่ได้คือเราต้องเก็บน้ำ
ต้องเก็บน้ำไว้ยามหน้าแล้ง
อืม อืม ก็ดีกว่าทางจันทร์ใช่ไหม
แล้วหน้าแล้งเรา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 ใช้น้ำขึ้นมายังไงในการ
ดันคลองใหญ่เข้ามา
แล้วแล้วเราเอาเข้ามาที่นี่ได้ไงหรือว่า
ดันมีมันมีคลองซอยดันเข้ามา
คือเวลาน้ำเต็มอย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำ
รถเราเราตั้งเครื่องหัวร่องเนี่ยแล้วก็ฉีดฉีดทีสามร่องสายยางยืนร่องนี้แล้วก็ฉีดซ้ายฉีดขวา
อ๋อ โอ้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ฉีดแล้วลูกน้องสองคนเนี่ย อ่า
ก็แต่ก็ทำอะไรให้แบบ ตำบลเขาขลุงของอำเภอบ้านโป่งมีสวนทุเรียนเนื้อที่สิบหกไร่
อ่า ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่แบบน่าน่าน่าอัศจรรย์นะฮะเพราะว่า เมื่อเมื่อเร็วๆนี้คุณป้าได้ดูไหมฮะที่ว่าที่ตำบล อ่าตำบล คุ้มพยอมเขาเปิดเป็นสวนลองกอง
อ่ามี
ให้คนเข้าเที่ยว
เขามานี่อ่ะคนนั้นอ่ะเขามานี่
วันหนึ่ง
อ่า
อ๋อเหรอครับ
อ่าแต่เขาทำลองกองนะ
อ่าลองกอง
อืม
ครับผมนี่นี่
เราทำทุเรียน
นี่คุณป้าคนกรุงเทพแท้ๆ
ค่ะ
นะฮะ
เมื่อก่อนเราทำใบพลูนะ เมื่อก่อนเราทำใบพลู
ใบพลูที่ว่าส่งนอกใช่ไหมฮะ
เออใบพลูเขียวๆนั้นอยู่กอ
แต่เขาว่าตอนนี้ใบพลูแพงมากเลย
แพงเดินมาดูดิ
ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นผู้ช่วยของคุณป้า
ค่ะ
จำนงนะครับ
อนงอนง
อ๋อคุณป้าอนงผมโทษที
ป้าอนงจะมาเปลี่ยนชื่อให้แล้วอ่ะ
อ๋อป้าอนง
ขนุนไม่เอาแล้วลูกขนุน
ไม่ไม่ทำหรอก
ขนุนหลงไม่
กลัวเขา
ไปมาเหอะมานี่มา
เอา
มี
ไป
มีลูกน้องเยอะ
อืม
อารักขา
ไม้มาสิไม้มาสิมันจะกัดกันเองด้วย
อ๋อ
มันหวงความรัก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขนุนหลงไม่เอา
อ๋อ
ไม้มา เขาหวงความว่าไอ้ตัวตัวไหนจะมาอยู่ใกล้ๆฉันไม่ได้นะ
<laughs> นี่ฮะคุณพี่เชียร์คุณป้าก็ตามมานี่ผมอยู่คุณป้าอนง จริงๆเป็นชาวบางแคนะครับคุณป้า
มาล่องนี้ไปเลยก็ได้ มาเรียน
คุณป้าเป็นชาวบางแคแล้วคุณป้ามาอยู่นี่กี่ปีแล้วฮะ
บางแค ยี่สิบกว่าปีแล้ว
มาอยู่ที่ตำบลเขาขลุงนี่ยี่สิบกว่าปีนะฮะเพื่อมาทำสวนจริงๆแล้วผมว่าชีวิตต้องเราต้องรักด้วย
ใช่ ใช่ มันทำสวนมันดีกว่านะ
ครับ ดีกว่าทำ คือมันอยู่กับธรรมชาติเนี่ยฮะ อืม
มันขึ้นต้นทุเรียนไปเห็นไหมภูนั่นน่ะ
ครับ
มันขึ้นต้นทุเรียนไป
อ๋
อ่าเห็นไหมเนี่ยภูเนี่ยปลูกพันเนี้ย
อ คือภู
เดี๋ยวนี้โลละสองร้อยนะ
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
เฉพาะพันนี้นะ
อันนี้เราส่งพม่าหรือว่า
ภูส่งอินเดียอินเดีย
อ๋อนี่อินเดียใช่ชาวอินเดียทาน
เออเนี่ย
ทานหมากพลูเยอะมาก
ภูเนี่ยมาจากอินเดีย
ครับ
มันมีสองพันมันจะใบเหลืองกับเขียว
อ๋อใบเขียว
พันนี้ต้องไปอินเดียเนี่ยเวลาเนี่ยมีคนมาซื้อนะโลสองร้อยนะ
อ๋อ ครับ
อย่างใบเล็กอย่างนี้ก็ประมาณเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อยหนึ่ง
อันนี้โลสี่ร้อย
อืม
อืม
อันนั้นนะพริกเนี่ยก็แพง
นี่ฮะลองดูนะฮะเพื่อนเพื่อนสมเพื่อนเพื่อนๆในเฟซนะฮะลองดูว่า ทุเรียนนี่ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีต้นหนึ่ง นะครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
อืม เนี่ยหมอนทอง
อันนี้หมอนทองใช่ไหมครับต้นนี้หมอนทองแล้วต้นชะนี
ชะนีทั้งนั้นนะชะนีเยอะทางนู้นหมอนทองเยอะ
อ๋อที่ที่ว่าผมเห็นเรียงๆนั่นหมอนทองใช่ไหมฮะ
อ่าอ่านั่นน่ะ มันตายไปเยอะมาก่อนเกษตรเขาไม่ได้มาดูแล เขาไม่มีน้ำปล่อยให้เราฉีดยาไง
อ๋อ
เราก็ไม่มีน้ำจะเอามาเอาเอาผสมยาปล่อยตายหมดแถบนู้นตายหมดเลย
อ๋อ อ๋อแต่ตอนนี้เกษตรเข้ามาแล้ว
อ่าเกษตรเข้ามาดูแล้วก็เลยปล่อยน้ำให้
เอ่อปล่อยน้ำมาตามคลองชนใหญ่
อ่าแล้วเราก็ดูดเข้าเอง
ก็เลย อ๋อผลักดันน้ำเข้ามาในสวนเองนะครับ
อ่าเราใช้เครื่องสูบน้ำเข้ามาเอง
ปีนี้ขายทางไลน์ทางเฟซก็หมดแล้วใช่ไหมฮะ
คนมาซื้อที่นี่
อ๋อเหรอครับ
เขาดูในเฟซเขาก็
ดูในเฟซแล้วเขาก็มาไงหนอน
เขามาซื้อไม่ต้องไม่ไม่ได้ไปขายข้างนอกมานานแล้วนะ
ครับ
ขนาดพี่น้องยังไม่ได้กินเลย
เพราะว่า
เพราะว่าเขามาซื้อที่นี่หมด
พ่อค้าแม่ค้าเหมาหมด
อ่า
อืมก็เป็นอะไรแบบที่ อัศจรรย์นะฮะคือไม่ต้องไปหาตลาดนะฮะ
อ่า
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าวิ่งชนเข้ามาเอง
แบบเขากินเขาติดใจไง เขากินติดใจ
ถึงรสชาติของมันใช่ไหมครับ
อ่า
ปีหน้าผมต้องรีบมาบ้างซะแล้ว
พฤษภา
พฤษภานะครับ
อืม
ทุเรียนของของตำบล
บ้านโป่ง
เขาขลุงอำเภอบ้านโป่ง
เขาขุ อ่า
เดือนพฤษภา
อ่า
หมายถึงว่าเป็นสวนที่เยอะๆนะฮะ
อ่า
ไอ้ต้นสองต้นนะฮะผมว่าที่แถวทางนู้นก็น่าจะมี
บ้านเนี่ย อะไรอะปักท่อนี่ก็มีเพื่อนกัน เก็บ
ปากท่อมีบนเขาสูง
นั่นน่ะ
อ๋อ
กระโดนน่ะนะ
นกกระโดดอ่ะ
เออเขาเพิ่งจะเก็บหมดไป
บนเขากำลังนั่นเลย
ปากท่อผมก็ไปมาครับ
บนเขาเลย
ดูบนเขา
อ๋อ มีชื่อลุงอะไรอยู่คนหนึ่งนะลุง
อืม นั่นแหละ
ลุงอะไรสักอย่างนะฮะ
มีนกกระโดดเชี่ยววิทย์อ่ะ
อ่า
ครับ
แล้วเราก็ไปเห็นเนาะ
อันเนี้ยขายดีเนี่ย อันนี้ตรงประคองตลาดเจ็ดสิบตังค์หักใบไม่มีตำหนินะ
ครับ
สองบาทนะ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่มีตำหนินะ
ต่อใบนะฮะ
อืม
อ่าไหนวะ
อืม
โอ้ยทำไม
ไม่มีตำหนิไงแบบว่าไม่มีจุด
เออนะ
เนี่ยหากมีจุดจุด
เลยไง
จุดๆอย่างนี้คือมีตำหนิ
เจ็ดเจ็ด แวงแวงเวงเวงเนี่ยของตลาดเขามาตัด
ครับ
ตัดสวยๆแบบนั้นไงไม่มีตำหนิสองบาท
เออตอนนี้ หน้านี้จะเป็นโรค
นี่มันจุดนี่มันจุด
อืม
อืม หน้านี้จะเป็นโรคหน่อย
เนี่ยชีวิตอย่างนี้หาที่ไหนครับไม่มีอีกแล้วนะครับ
สบายใจดี
ครับ ผมเชื่อว่าคุณป้าก็ต้อง ผ่านเขาเรียกว่าผ่านธุรกิจผ่านอะไรมาเยอะฮะ
อ่าทำสวนมาเยอะ
แล้วก็ใช่
ผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ผ่านร้อนผ่านหนาว
พัน
มาหลายฤดูกาล
เออ ป้าก็เลยเลือกชีวิตที่จะมาอยู่แล้วแล้วแล้วมาเจอที่ตรงนี้ได้ไงฮะตำบล
ไม่รู้เขาแฟนเขาซื้อไว้ไง อืมแฟนเขาซื้อไว้
อ๋อ
เจอไม่ถูกถูก
ซื้อไว้ตอนนั้นไม่กี่ตังค์หรอก
ไม่มีตังค์
ถูก
อืม
แล้วก็มายกสวนเอาเอง
รู้สึกว่าจะแปดหมื่น
ตอนนั้นตอนนั้นเป็นไร่ทุ่งนาเลย
อืม เป็นนาเป็นนา
ทุ่งนาเลยทำนาแบบเนี้ยข้างข้างหมดเนี่ยติดตอน
อ๋อรอบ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 ไร่ของคุณป้อนงนี้เป็นแ
อ่า อ่า อ่า
เป็นนาเขาก็เรียกขุดไงขุดท้องร่องเอามากบ
ต่ก่อนเป็นนานะครับ แล้วก็มาขุดท้องร่องเพื่อจะมาปลูกสวน
ต้องต้อง
เรามายกล่อง
เอ่อใช่ปลูกสวน สวนทุเรียน
ตอนแรกลงมะนาวก่อนเลย
ครับ
ตอนแรกลงมะนาวก่อน
อืม
มะนาวแตงโม
หัวไชเท้า
โหนี่
อ่า
พวกเราไปทำอะไรกันอยู่นะพี่นะ ทำไมเราเพิ่งรู้ว่าที่นี่มันนี่มันจะยี่สิบปีแล้วนะทุเรียนเนี่ย
ใช่เขาคงเขาจะต้นใหญ่แล้ว
ใช่ทุเรียนต้นนี่จะยี่สิบปีแล้วนะครับต้นใหญ่มากๆแล้วก็ตอนนี้คุณป้าอนงก็ได้แซมต้นเล็กๆเข้าไปเพราะว่าเพื่อต้องการซ่อมเขาเรียกซ่อมแซมใช่ไหม
ก็ อันนี้ลองกองนะ
ซ่อมไอ้ต้นใหญ่ที่ว่า
เนี่ยใบใหญ่ๆกันลองกอง
อ๋ออันนี้ลองกองที่ไหนเอ่ยนี่มันก็ออกลูกแล้วนี่ฮะ
ลองกอง ออกกันน่ะ
แล้วแล้วจะเก็บลูกผลได้เมื่อไหร่
มันไม่ได้หรอกกระรอกมันกินหมด มันออกน้อยอะกระรอกกินหมด
ไม่ทันกระรอก
โอ้โหกระรอกที่นี่
อืม
ชาติหน้าเกิดเป็นกระรอกกันไม่ต้องซื้อผลไม้
อ่า
แล้วทุเรียนเขากินไหม
โหอย่าพูดเลยรอบโลกเลย
โอ้โหสุดยอดเลยของอร่อยของเขาเลย
ชอบเลยดักปีนี้นะกดเกือบหมื่นแล้วมั้ง ตัวละร้อยไง
อ๋อรับ
ดักแล้วไปปล่อยกรุงเทพ
เป็นร้อยต้นเลยเหรอฮะ
ไม่เป็นร้อยตัว
เนี่ย ร้อยตัว
ตัวรับซื้อตัวร้อย
ตัวละร้อย
ตัวละร้อย
อ๋อ
ให้เขาดักมาขายเราเราก็ไปปล่อยกรุงเทพหนักๆไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวบ้าหมู่บ้านเขาด่าตายกินผลไม้หมด
ต้องโยนน้ำแล้ว
อืมต้องกินละ
ต้องกิน
<laughs> ต้องกินนะ
ต้องโยนน้ำ
อืม
คุณป้าบอกว่าเอ่อ ศัตรูตัวสำคัญตอนนี้ก็คือกระรอกนะครับ ก็ ที่ผมมาถ่ายทอดสดนี้ก็คือให้มาเห็นกับตาเลยว่า ไอ้ตำบลเขาขลุงที่เขาบอกว่า คือภาพรวมฮะถ้าถ้าพ่อแม่แหงหลับตาว่าเขาขลุงนี่ก็คือโอเคหลังสุสานเขาขลุงรอบสุสานจะเป็นทุ่งนาทั้งหมด ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสวนทุเรียนมาซ่อนตัวอยู่ในนี้นะครับ เอ่อรายล้อมด้วยทุ่งนา
เจาะแล้วน้ำเจาะลูกนี้
นะครับอะไรที่แบบเหลือเชื่อดูกล้วยหอมกล้วยหอมก็
แล้ว
สวยงาม
แล้วเจาะแล้วเจาะแล้วมันก็ขายไม่ได้
เสียดาย
ลูกโตแล้วก็ขายไม่ได้ลูกมันจะมี
เนี่ยฮะคุณป้านงก็จะแซมแซมทุเรียน แซมเข้าไป เพราะว่าต้นใหญ่ก็อายุมากแล้วนะครับ คุณป้าแล้วมันเหี่ยวอย่างนี้มันมันเป็นไรฮะ
เป็นโรคกันเลย
เนี่ยนะปลูกปุ๊บ
เป็นโรค
แล้วเราจะทำไง
ต้องรักษามันไม่รู้จะหายเปล่า ก็มียามารักษาเหมือน
อ๋อ
เขาเรียกว่าโรค
กัน
ทุ
ไอ้โรคไก่
โรคของทุเรียน
โรคไก่ไก่
ทุเรียนทุเรียนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะกว่าจะ
โรคไก่โรคไก่แจ้
ไม่ง่าย
นี่ก็ไก่แจ้นี่นี่เรียกไก่แจ้เลยเนี่ยเป็นไก่แจ้มันจะไม่โตจะไม่อะไร
อ๋อ
อืม
มันจะแห้ง
ปีนี้ปีนี้ที่ได้สองตันมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าต้นเราน้อยหรือว่ายังไง
แม่ต้นไม่น้อยหรอกมันเป็นโรค
เป็นโรค
มันเป็นโรคเพิ่งรักษาหาย
แล้วกระรอกก็เจาะด้วยกระรอก
แต่ลอกกินเยอะแล้ว
อ๋อ
เออ
ก็พายุ
แล้วก็
ลมพัด ร่วง
โอ้ยมีพายุ
มันร่วงมันร่วง
ตรงนี้มันโล่งอะนะ
แล้วมันแรงนะมันหล่นเต้าลูกเท่านี้
ช่วงนี้ก็ลม
อ๋อ
แล้วพอลูกสามโลนี่พายุมาหล่นอีก พอเริ่มแก่กระรอกกิน
และไอ้ตอนไอ้ตอนสามโลหล่นแล้วเอาไปทำอะไร
โอ้
ทิ้งเต็มเลยลมมาโดงนะ
ทิ้ง
อ๋อ ก็มีอะไรที่เสียหายได้นะฮะทำสวน
มีแบบอะ ต้อง มีแบบต้องดูแลมันอะ ก็ทางใต้ยังพูดเลยเขาบอกโอ้โหดูทุเรียนที่กับลูกอ่อนเขาบอกอย่างนี้ ต้องดูแลมัน
อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆงั้นใครที่กิน
อืม เวลาเขาขายแพงอย่าไปบ่นเขานะ
ใช่ใครที่กินทุเรียนแล้ว
อืม
เอ๊ะช่วงนี้หน้าทุเรียนไปแล้วช่วงนี้ทุเรียนต้องส่งออกไปจีนด้วย
ใช่
โอ้โหทุเรียนยิ่งราคาสูงถามว่าชาวชาวสวนก็ไม่ได้อยากให้คนไทยกินอะไรแพงแต่มันเป็นเพราะกลไกของตลาด
อ่า อ่า
นะครับ
ต้นใหญ่ไปเท่าไหร่ ต้องรักษาต้นขนาดนี้สำคัญมาก
อ
เนี่ย
ที่สุดเล
๋อคือต้องให้มันรอดให้
โรคมันเยอะ
ยโอ้โหนี่เนี่ยต้นต้นขนาดเนี้ย
ได้ อืม
พอต้นเท่าแขนแล้วมันจะหาย มันสู้ได้
เนี่ยต้นพวกนี้แหละกำลังเลยกำลังต้องคบ
อ๋อ
เนี่ยเจ็ดร้อยนะต้นหนึ่งอ่ะ
ประคบประหงมเลย
ซื้อเจ็ดร้อยเลย
อืมเจ็ดร้อยมีสามร้อยเท่านี้ เนี่ยเท่านี้แค่ยอดเนี่ยสามร้อยจากโคนเนี่ยแล้วยอดอีกสามร้อย
ครับ อันนี้ผมก็อยู่กับคุณป้านงเจ้าของสวนอของตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่ง ราชบุรีเรานี่เองนะฮะ
อันนี้รู้สึกว่าจะโรคไก่แจ้อันนี้
คงจะเป็น
อ่า
คงจะเป็นไม่กี่
จู่ๆไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้น
ที่นะฮะที่มีสวนทุเรียนอะไรจำนวน
ต้นนี้ไม่ขึ้นเลย
ถามว่าปากท่อมีไหมแต่ผมไม่เคยเห็นทุเรียนอะไรที่สวนที่มันเยอะประมาณสิบหกไร่อย่างนี้นะฮะปากท่อผมก็ไปมานะครับแล้วก็ ก็มีประมาณสักสิบต้นบางสวนก็ยี่สิบต้น
อ่า
แซมกันไป
เนี่ยธรรมดามีเยอะนะมันตายหมด
ตายบ้าง
มันไม่มัน
อืม
หนอนแคะ รอบต้นแล้วมันก็ตายหนอนกินรอบโคน
ร่วงร่วงร่วง
ด้วงด้วงปากเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ
ร่วงร่วงตัวขนาดนิ้วก้อย
แต่เราก็ต้องเดินดูใช่ไหมต้น
นี่
เราไม่สังเกตไม่รู้หรอก
เฮ้ย ไม่รู้ จนจนกว่ามันจะมันจะแห้งวนยอดลงมา
มันเริ่มเห็นเสา
เราต้องคอยมองขุยมันหล่นมาโคนต้น
อืม
นั่นแหละมันจะขุยมันจะอยู่
อ๋อ โอเคครับ
มันจะกินต้นทุเรียนต้นสะเดา
ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าอนงค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณลุงสุรินทร์ด้วยนะครับที่
ครับผม
พาเข้ามาชมสวนแล้วก็ เจอเจ้าของสวนนะครับที่ใจดีนะฮะผมก็เดินวนรอบ ดูทุกต้นเลยนะฮะก็ ขอบคุณจริงแล้วเป็นอะไรที่อัศจรรย์อยากให้คนบ้านโป่งรู้ว่านี่ของดีของ
บ้านโป่ง
ตำบลเขาขลุงและของอำเภอบ้านโป่งของเราอยู่ตรงนี้นี่เองขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม